สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องยานยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle ครับผม หรือว่า EV ซึ่งไม่ใช่แค่รถยนต์ครับผม แต่เป็นแพลตฟอร์มที่กำลังปฏิวัติโลกของเราครับผม ในทางวิศวกรรม EV รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยรับพลังงานจากชุดแบตเตอรี่ แทนการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือ ICE เหตุผลที่เราต้องเปลี่ยน 1 คือ สิ่งแวดล้อมการขับเคลื่อน Zero Emission สู่การลดมลพิษ และ 2 คือ ประสิทธิภาพมอเตอร์ไฟฟ้า มี Energy Efficiency ในการแปลงพลังงานสูงกว่า 90% ซึ่งเหนือกว่าเครื่องยนต์สันดาปอย่างมากครับ หัวใจของ EV ประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก 1 คือ มอเตอร์ไฟฟ้า 2 คือชุดแบตเตอรี่ครับผม และ 3 คืออินเวอร์เตอร์ครับผม มอเตอร์ไฟฟ้าให้ Instant Torque หรือแรงบิดสูงสุดได้ทันทีที่ออกตัวครับผม ทำให้รถมีอัตราเร่งที่ฉับไว มอเตอร์รับพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับที่ถูกแปลงมาจากแบตเตอรี่โดยอุปกรณ์ที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ครับผม ความท้าทายหลักทางวิศวกรรมคือ การจัดการแบตเตอรี่ เราต้องควบคุมปัจจัยสำคัญ 2 อย่าง ก็คือ Energy Density และ Thermal Management ก็คือความหนาแน่นพลังงานเพื่อวิ่งได้ไกลขึ้น และการจัดการความร้อนครับผม Thermal Management System เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ หรือที่เรียกว่า Battery Degradation ขึ้นอยู่กับการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสม ระบบจึงต้องทำงานอย่างแม่นยำเพื่อป้องกันความร้อนสูงเกินไปในขณะชาร์จหรือใช้งานหนักครับ การชาร์จคือจุดเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้กับระบบไฟฟ้า การชาร์จแบ่งได้ 2 ประเภทหลักคือ 1 AC Charging ใช้ในบ้านหรือที่ทำงาน และ 2 DC Fast Charging ใช้กระแสตรงแรงดันสูง ทำให้ชาร์จเร็ว เหมาะสำหรับการเดินทางไกลครับผม นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมอย่าง Wireless Charging หรือการชาร์จไร้สาย ที่ทำให้การเติมพลังงานสะดวกยิ่งขึ้น เพียงแค่จอดรถในพื้นที่ที่กำหนด นี่คือส่วนที่แสดงความเป็นเทคโนโลยีอุบัติใหม่อย่างแท้จริง V2G หรือ Vehicle to Grid V2G เปลี่ยนสถานะรถ EV ให้กลายเป็นหน่วยกักเก็บพลังงานเคลื่อนที่โดยใช้ Bidirectional Charge เพื่อขายไฟฟ้ากลับเข้าสู่โครงข่ายไฟฟ้าหรือ Smart Grid ได้ครับ นวัตกรรมนี้ช่วยสร้างเสถียรภาพของกริดในช่วง Peak Demand หรือก็คือช่วงที่ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดครับ และช่วยบริหารจัดการไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียนได้ดีขึ้น ทำให้ EV ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบพลังงานแห่งอนาคตครับผม อนาคตของ EV ขึ้นอยู่กับอนาคตของแบตเตอรี่ และก้าวต่อไปคือ Solid State Battery หรือ SSB ครับ SSB ใช้สารอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งแทนของเหลวทำให้ Energy Density ที่สูงขึ้นมาก นั้นหมายถึงรถ EV จะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 800 ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ ด้วยน้ำหนักที่เบาลง นอกจากนี้ยังมีความปลอดภัยสูง เพื่อลดความเสี่ยงของ Thermal Runaway ก็คือการเกิดเพลิงไหม้จากความร้อนสูง และจะเป็นกุญแจสำคัญในการยุติความกังวลเรื่อง Range Anxiety หรือก็คือความกังวลเรื่องระยะทางการวิ่งครับผม โดยสมบูรณ์ สรุปนะครับผม ยานยนต์ไฟฟ้าคือมากกว่าการเปลี่ยนแปลงแค่เครื่องยนต์ครับผม แต่คือการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจและสังคมพลังงานไฟฟ้า ในฐานะวิศวกรและนักนวัตกรรมผมว่าเราไม่ได้แค่ติดตาม แต่กำลังเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีเหล่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม